เอ๋มาน้อยเฝ้าบ้าน คนนี้คือใครเอ่ยนมเปรี้ยวนะครับ คนโน้นล่ะคนโน้นคนโน้นคนโน้นคือใครเอ่ยงอนอะไรหรือเปล่าหืมนอนอยู่ทางโน้นงอนอะไรหรือเปล่าครับใครเอ่ยหันหน้ามาสิหันหน้ามาสิใครนั่นตัวดำๆหันหน้ามาชิว้ายหันหน้ามาเยี่ยมนิดน้อยครับผม อ่านิดน้อยครับนิดน้อยมาเล่นอยู่กับนมเปรี้ยวนะครับ เป็นเพื่อนเกิดกันครับผม นมเปรี้ยวอย่าดื้อนะครับวันนี้นะครับ โอ้คู่หูคู่ซ่าครับ คู่หูคู่อันอัวครับผม ทางนี้คู่หูคู่อันอัวเด้อกระผมกระผมนอนเฝ้าบ้านครับ เอ้า นอนเฝ้าบ้านทำไมนี่ ฮะทำไมไม่อยู่บ้านมาอยู่อะไรตรงนี้ เอาตามคุณแม่มาครับ คุณแม่มาทำอะไร ผมก็ไปครับคุณแม่ไปไหนผมก็ไปครับสองตัวเลยครับผม อือคุณแม่มานั่งอยู่ตรง ลานองค์ปู่ปาริจิตนะคะกับโดมแม่โสระพีนะคะอยู่ตรง ระหว่าง โดมศาลานะคะอ่า เฝ้าบ้านให้ลุงพลค่ะนะคะเป็นยูทูบเบอร์บ้านกกอกนะคะ สายลุงพลก็เลยมาเฝ้าบ้านอยู่แถวนี้ พี่น้องยูทูบเบอร์ของเรากับลุงพลไปกฐินกันค่ะนะคะไปทอดที่วัดหนองแค่นะคะ เราไม่ได้ไปนะคะวันนี้ ก็เลยมาอยู่แถวนี้นะคะเผื่อมี เอฟ ซี แฟนคลับลุงพลป้าแตน มาเที่ยวนะคะกกอกก็จะได้มีคนต้อนรับพูดคุยทักทายนะคะไม่เงียบเหงาจนเกินไปนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะที่รับชมกับช่อง หนูนาพาไปดูค่ะ อย่าลืมนะคะรับชมแล้วนะคะชมโฆษณาให้ด้วยเด้อจะได้ช่วยเก็บเหรียญนะคะ อ่าแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก้าค่ะอยู่กับน้องๆค่ะน้องๆน้องๆน้องหมาค่ะลูกชายหนูนาเองนะคะหนูนาแม่นมเปรี้ยวนะคะ แมวเป็นแม่นินน้อยชั่วคราวค่ะเพราะว่าพี่บ่าวหอมสุริยันกับแม่บ้านบ่าวหอมเพิ่นไปทำบุญนะคะเอาบุญมาฝากนินน้อยด้วยนะครับ กระปูมนินน้อยเป็นเด็กน่ารักครับ อยู่กับแม่หนูนากับนมเปรี้ยวครับ ว้ายง่วงนอนละชีท่าเอ้าแล้วทำไมคนนี้ไม่ง่วงนอนเลยนี่ฮะ ดมอะไรดมอะไรกินแต่เศษกระดาษนมเปรี้ยวยากินกระดาษทิชชู่นี่นมเปรี้ยวนี่ นี่นมเปรี้ยวชอบกินกระดาษนะคะกระดาษทิชชู่กับใยใยใยฝ้ายนี่นะคะนมเปรี้ยวก็เล่นก็กินโอ้ย นี่นมเปรี้ยวนี่ซนมากเลยนะคะกินใยฝ้ายนะคะคือนี่คือต้นฝ้ายนะคะที่เอาไปทำ อ่าทำใยผ้าเนาะ นิดน้อยนอนสบายนะคะเย็นสบายนะคะ นมเปรี้ยวนี่ก็ดื้อค่ะซนซนนะคะ อืม ซนมากๆนะคะ ซนมากๆเมื่อวาน จับอาบน้ำซะเลยมอมแมมเหลือเกิน นินน้อยไม่อาบน้ำเลย วันนี้นินน้อยมอมมอมนะคะ ไปเล่นทุ่งนากับพี่นิกกี้มานะคะ นินน้อย ตอนนี้แห้งแล้วครับ แม่หนูนาครับ ผมแห้งแล้วครับ อ่ะนอนกันเลยดีไหมแม่จะพาอยู่ยาวๆตรงนี้ เพราะว่ามันเย็นสบายนะลูกนะ ไปไหนก็ไปด้วยครับสองตัวนี้ครับ แม่หนูนาไปไหนก็ไปด้วยครับ นี่นะคะ ความน่ารักของน้องหมาจ้า อยู่กับแม่หนูนานะคะ ยังไงก็ฝากช่องน้องหมาด้วยนะคะนมเปรี้ยวมีชื่อช่องว่านมเปรี้ยวกกอกจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ